แน่นอนราคาเป็นปัจจัยสำคัญของการซื้อในส่วนของจัดซื้อมัน number one เลยแหละ แล้วมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะตัดสินใจซื้อแล้วว่า เฮ้ย ราคานี้แน่ๆนะ ที่ฉันจะซื้อ เซลล์ทั้งหลายนะ ก็มีติดตามในเพจของจัดซื้อมือโปร by ครูธัญญานะ ครูทำไมจัดซื้อถึง เน้นราคาเป็นหลักแน่นอน ก็อย่างที่ครูบอกจัดซื้อเขาเน้นราคาอยู่แล้ว แต่จัดซื้อก็ไม่ได้ตัดสินใจซื้อที่ราคาต่ำสักขนาดนั้น คนที่เสนอราคาต่ำในสินค้าที่ซื้อและสเปคมันเหมือนกัน จัดซื้อจะหยิบเจ้านั้นมาดูก่อนก็จริง เขาจะดูเลยว่า เฮ้ย เงื่อนไขอื่นๆ มันเป็นไปตามโครงสร้างบริษัทฉันไหม มันตอบโจทย์หรือเปล่า ตอบโจทย์กับสถานการณ์บริษัทฉันไหม มีของพร้อมเปล่า มันมีประกันยังไง มันอะไรยังไงตามที่จัดซื้อเขามีฤทธิ์ของเขาไว้ที่เขาจะดู อ่ะ อันแรกดูราคาโอเค เจ้าเนี้ยไม่ผ่านละ เกณฑ์ไม่ได้ ก็ถัดไปอีกเจ้า เขาจะไล่ลำดับราคาลงไปดู แล้วบางทีการตัดสินใจซื้อก็ไม่ใช่ราคาที่ต่ำที่สุดเนาะ อันนี้ครูก็เล่าให้คุณฟังว่ามีเซลล์เขาถามมาแบบนี้ อันนี้จัดซื้อเราอะแน่นอนทำอย่างที่ครูพูด เราไม่ได้เน้นราคาต่ำอย่างเดียว เราดูส่วนอื่นประกอบด้วย ดูสถานการณ์บริษัทประกอบด้วย แล้วจึงตัดสินใจซื้ออย่างจัดซื้อที่เป็นระดับบริหารอะเขาจะมีดูถึงพวกต้นทุนอะไรบางทีเขาจะเห็นเลยว่าราคาเนี้ย เขาได้กำไรหรือว่าเขาขาดทุน บางทีจะเห็น แล้วจัดซื้อบริหารส่วนใหญ่นะ บางที การตัดสินใจซื้อเขาทำกันมาตั้งแต่ตอนที่มีบอมมีบิลคิวเรียกซัพพลายเออร์มาคุยเรียบร้อย พอถึงตอนท้ายคนที่ออก พี โอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆอย่างเงี้ย เป็นคนออกก็จะไม่ได้เห็นโครงสร้างอะไรตรงนั้นมาเยอะ แต่ถ้าหัวหน้าเป็นคนที่อธิบายดี อยากให้ลูกน้องเติบโต เขาก็จะอธิบายให้ฟัง ลูกน้องคนนั้นก็ จะเติบโตขึ้นมาได้ง่าย เพราะว่าเห็นโครงสร้าง อ่ะ คุณจะบอกคุณเลยว่าคุณก็ต้องเรียนรู้ด้วย ถ้าคุณเป็นน้องๆอยู่ แต่ถ้าคุณเป็นระดับลูกพี่ การที่คุณให้น้องๆเปิด พี โอ ไปเนี่ย คุณก็ต้องตรวจเช็คเขา ว่าเฮ้ยสิ่งที่เปิดมาเนี่ยมันใช่ไหม ตอนที่ครูทำงานครูเช็คตอน พี อาร์ เข้ามานะ ครูไม่ได้เช็คตอน พี โอ อย่างเดียว พี อาร์ เข้ามาครูมาดูเลยว่าเฮ้ยซื้ออะไรวะ แล้วมันอยู่ในงบประมาณหรือเปล่า บางบริษัทครูมีคุมต้นทุนด้วย แล้วครูจึงส่งต่อไปหาน้องๆเปิด พี โอ พอน้องๆเปิด พี โอ เสร็จเขาก็จะส่งต่อมาหาครูให้ครูอนุมัติต่อ มันก็จะเป็นในแบบนี้ อ่ะ ย้อนไปตอนต้นที่ครูบอกว่าเฮ้ยจัดซื้อ เขาเน้นเรื่องราคาใช่ไหม เป็นปัจจัยสำคัญหลักของเขาที่เขาจะตัดสินใจซื้อใช่ไหม ใช่ เขาเอาราคาเป็นปัจจัยหลัก แต่ว่าเขาก็ดูส่วนอื่นประกอบด้วยว่ามันตอบโจทย์กับบริษัทไหม ตอบโจทย์กับสถานการณ์ตรงนั้นไหม ดังนั้นมันไม่ตายตัวว่าเฮ้ย ราคานี้ฉันจะซื้อกับเจ้านี้ ราคานี้จะซื้อยังไง มันไม่ใช่ มันดูองค์ประกอบหลายๆอย่าง จัดซื้อคนนั้นเขาก็ต้องมีแพทเทิร์นของเขาในใจว่าเขาจะดูเรื่องอะไรในการซื้อ ดูเครดิต ดูการส่งมอบ ดูการรับประกันอะไรของเขา เขาจะมี pattern ของเขาดู แล้วก็ดูสถานการณ์บริษัทด้วยว่ามันยังไง อันนี้คือวิธีดูของจัดซื้อในการดูราคาเนาะ ปัจจัยสำคัญคือราคาแน่นอน แต่ส่วนอื่นก็มีประกอบแล้วดูเพิ่ม จัดซื้อเราก็ต้องทำการบ้านในส่วนของราคา เราจะคุยอะไรกับซัพพลายเออร์นอกเหนือจากราคานั้นบ้าง จริงอยู่จัดซื้อก็จะเทียบราคาหลายๆเจ้าใช่ป่ะ ปกติทั่วไป เขาก็จะดูราคาที่ถูกที่สุด number one ของที่เขาเทียบมา อ้าวดู number one เสร็จ เอ๊ะ มันได้ไหมองค์ประกอบ ถ้าองค์ประกอบได้ คนที่ number one ก็จะเข้าวินไปเลย แต่ถ้าองค์ประกอบไม่ได้ จะซื้อก็จะไปดูซัพพลายเออร์รายที่สอง ก็คือราคามันก็จะลดหลั่นกันไป ใครที่ราคาสูงจัดซื้อก็จะเอาไว้ท้ายๆ แต่ก็ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์เนาะ จัดซื้อก็ดูอย่างที่บอก เขาก็ดูไล่ไป อันไหนตอบโจทย์เขาซื้ออันนั้น ราคาไม่ใช่สำคัญที่สุดสำหรับการซื้อ แต่มันเป็นปัจจัยหลักที่จะซื้อจะดูเนาะ อ่ะ คุณก็อย่าหลุดในเรื่องพวกนี้เนาะ ไม่เน้นราคาบ้าคลั่ง เราต้องดูสถานการณ์ดู pattern ของเราที่เราเซตไว้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันตอบโจทย์หรือเปล่า อันนั้นน่ะมันจะตอบโจทย์บริษัทมากกว่า ครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะ แล้วครูขอให้คุณโชคดีเสมอจากใจ Kruthanya ค่ะ